ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ มากินข้าวขาหมู มื้อสุดท้าย อยู่ได้สองคืนครับ ที่ปอยเปตมารอบนี้รอบสี่ก็ สู้ไม่ไหวก็อย่าสู้ ก็มี limit แค่หมดแค่นั้นก็เลิกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหมดแต่เมื่อวานเมื่อคืนมันได้เอาห้องไว้แล้วก็นอนต่อแต่ไม่เล่นนะ เดินไปเดินมาขึ้นนอนเตรียมตัวกลับกินข้าวก่อนกลับบ้านนะ ก็ รอบนี้เป็นรอบที่สามที่เสียติดต่อกันนะครับ เพราะว่า อาจจะ อาจจะไม่ใช่หยุดเลยอาจจะนานครับตอนนี้ คือ สู้ไม่ได้ก็อย่าสู้บางทีก็ ที่เสียดายก็คือความผิดพลาดของตัวเองอาจจะเป็นเหตุให้คน ว่าติดหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามันก็ต้องกลับมาแก้มือแต่ไม่ใช่ว่าไปเอาเงินมาแก้มือเลย ก็คงไม่เอา แล้วทีนี้ก็ กินข้าวเสร็จก็จะเตรียมตัวกลับครับ ว่าว่าจะกลับรถไฟแต่มีพี่คนหนึ่งเขาขับรถตามมาไม่รู้ว่าจะกลับ รถหรือรถไฟไม่แน่ใจก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ก็โทรเข้ามาแล้วแต่ว่าอัดคลิปวิดีโออยู่ ถ้าปล่อยก็คงหลุดครับเป็นข้าวขาหมูขาหมูสรุปแล้วก็แพงนะครับข้าวขาหมูจานละหมื่นสำหรับผมแล้ว ก็ คงหยุด รอบหน้าเอาใหม่ครับ เพราะว่าเราก็ยังมีภาระหนี้สินยังใช้จ่ายอย่างอื่น จะเอามาทุ่มเทเล่นแบบนี้ไม่ได้ครับ งบเล่นหมื่นหมดก็คือหมดนะ ถ้ามันได้มันก็ได้เองครับ ก็คือจะจบเตรียมกินข้าวกลับบ้าน เดี๋ยวไม่รู้จะได้นั่งรถไฟหรือ นั่งรถยนต์กลับนะครับจะให้ดูบรรยากาศ วันมานั่งรถไฟเขียวสวยงามมาก ข้างทางสวย ก็ เพื่อนเข้ามาก็ ใครที่อยู่ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับเพราะเพราะว่าเราเอาเงินเจ้าเราไม่ได้จ่ายกันเอง เวลาเล่นก็มี บางคนได้บางคนเสียก็อย่าไปว่ากันบางคนชอบไม่เหมือนกันคนชอบตาไหนก็ลงตานั้นเพราะว่า ตา นี้เราได้ตาหน้าเราก็เสียเพื่อนก็ได้ตาหน้าเขาก็อาจจะเสียก็ค่อยๆเก็บค่อยๆซ่อมกันไป ก็ขอให้รวยๆปังๆครับใครที่มา ก็ขออวยพรให้ได้เงินกลับบ้านทุกคนครับก็ ให้มีสติปัญญาในการเล่น รวยๆปังๆเพราะว่า ก็จากใจจริงผมอะครับผมก็อยากให้ได้เงินทุกคนเพราะว่าเรามาเล่น หัวอก คนที่มาก็คืออยากได้เงิน สำหรับผมก็ถอดป้ายแค่นี้ผมก็คงหยุดแล้วครับไม่ต่อไม่อะไร ก็ เตรียมตัวกินข้าวเดินทางกลับบ้านครับผม